ผมนี่แหละแฟนบอย พระเอกหนุ่มประกาศตัวคลั่งรักลิซ่าBLACKPINK มาก ประกาศตัวออกสื่อว่าตัวเองนั้นเป็นแฟนบอยตัวยงของไอดอลสาวลิซ่าBLACKPINK มาตลอดสำหรับพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างภณ ณวัสน์ก่อนและดูเหมือนว่าเจ้าตัวนั้นจะคลั่งรักลิซ่าหนักมาก เพราะพูดถึงเมื่อไหร่เป็นต้องหูแดงตลอด โดยเมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ลิซ่าเธอได้โพสต์ภาพของตัวเองอยู่ในชุดเสื้อกล้ามเว้าสุดเซ็กซี่สีเทาและกางเกงหนังสีดำโพสท่าสุดน่ารักปนแซบและเมื่อไปส่องในอินสตาแกรมสตอรี่ของภณ ณวัสน์ปรากฏว่าเจ้าตัวนั้นได้แชร์โพสต์นี้ของลิซ่าและสติกเกอร์เขินนั่นเองค่ะ แม้ก็คนมันรักอะเนาะจะให้ทำยังไงได้ล่ะ